คนที่แม้ว่าตัวเองจะลำบากแต่ยังมีน้ำใจให้กับคนอื่นนี้มันมีอยู่จริงเหรอ กับเรื่องนี้เลย น้ำใจปลาอินทรีที่ท่าเรือประมงสองแม่ลูกที่มาจากต่างจังหวัดตั้งใจจะมาหางานแถวแถวท่าเรือ แต่งานเดี๋ยวนี้มันไม่ได้หาง่ายๆ ยิ่งเป็นคนต่างถิ่นก็ยิ่งหายาก แม่จันวัย50กับพิทักษ์ลูกชายวัย14เขาเหลือเงินอยู่ไม่มากแล้ว ความหิวทำให้พวกเขามายืนอยู่ตรงหน้าร้านเพิงๆของชาวประมง เป็นร้านเล็กๆ หลังคามุงใบจากขายอาหารทะเลของชาวบ้านที่อยู่ริมทะเล กลิ่นปลาอินทรีทอดลอยเข้ามาในจมูก พวกเขาเดินไปยืนมองปลาที่อยู่ในกระทะด้วยความหิว ปลาทอดดีๆ แบบนี้ พวกเขาไม่เคยได้กินเลยในชีวิต จะเอาอะไรอ่ะ ไปนั่งด้านในก่อนก็ได้นะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ลุงดำพ่อครัวท่าทางใจดีทักทาย ก่อนจะยื่นเมนูให้ แม่จันกับพิทักษ์ดูเมนูแล้วนะ แล้วก็มองเศษเงินในมือของตัวเอง ก่อนที่จะตัดสินใจไม่เลือกที่จะกินร้านนี้ เพราะตัวเองรู้ว่าเงินมันคงไม่พอ ทั้งสองวางเมนูไว้ที่เดิม แล้วก็ตั้งใจจะเดินหันหลังก้าวออกจากหน้าร้าน แต่ก็โดนลุงดำเรียกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไม่มีเงินใช่ไหม ถ้าหิวไปนั่งก่อนนะ เดี๋ยวลุงทำให้กิน ฟรีไม่คิดเงินหรอก สองแม่ลูกก็มองหน้ากัน สีหน้าก็เกรงใจอยู่นะ แต่ด้วยความหิว แล้วก็ลุงก็พาทั้งสองเข้าไปนั่งในร้าน นั่งทำใจให้สบายสบายก่อน ถ้าหิวก็กินให้มันอิ่มท้องกันก่อนนะ ชีวิตคนเรามันต้องสู้ สู้แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ แล้วลุงก็เดินออกไปทอดปลาอินทรีมาให้แม่กับลูกได้กินกับข้าวกัน แม่จันกับพิทักษ์ได้กินปลาอินทรีทอดก็รู้สึกถึงรสชาติของอาหารทะเลดีๆครั้งแรกในชีวิต พิทักษ์พูดกับแม่ไม่หยุดเลยนะว่า แม่มันอร่อยมากเลยแม่ แม่มันอร่อยมาก อร่อยมาก พิทักษ์พูดไปกินไป เมื่อกินจนอิ่ม ลุงก็เข้ามาถามไถ่ว่าเป็นยังไงมายังไง ลุงเห็นว่าเดินหางานมาแถวๆนี้ 2-3 วันแล้ว และก็อีกอย่างเมื่อวานน่ะ ลุงก็เห็นทั้งสองคนไปอาศัยนอนในวัดไม่ใช่เหรอ ลุงบอกว่าถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่แถวนี้งานมันก็จะหายากหน่อยนะ แม่จันกับพิทักษ์เล่าให้ฟังว่าตนกับลูกชายถูกพวกมีอิทธิพลโกงมา จนไม่เหลืออะไร แถมพวกมันยังก่อกวนทำให้ต้องหนีมาหางานแถวนี้ทำนี่ก็มาอยู่ที่นี่ได้หลายวันแล้วไม่มีงานไม่มีเงิน เงินที่ติดตัวมาก็ใกล้จะหมด ไม่รู้จะมีชีวิตได้อีกกี่วัน ถ้าลุงมีอะไรให้ทำระหว่างนี้ ก็ยินดีบอกได้เลยนะ ยินดีจะช่วยเหลือเพื่อเป็นการตอบแทน ลุงบอกว่าบ้านของลุงเป็นชาวประมง ปกติก็จับปลานำปลามาทำแดดเดียว โดยเฉพาะปลาอินทรีก็ทำบ้างขายบ้าง และถ้าสองคนยังไม่มีงานทำก็เอาปลาของลุงไปเดินขายก่อนก็ได้นะ จะได้มีอาชีพชั่วคราว แม่ลูกสองคนดีใจมากอย่างน้อยมันก็เป็นงานที่ได้เริ่มต้น เขาบอกกับลุงว่าจะตั้งใจขายปลาให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทน วันรุ่งขึ้นพิทักษ์กับแม่จันเนี่ยนำปลาอินทรีทอดพร้อมทานของลุงไปเดินขายผู้คนในตลาด ด้วยความที่พิทักษ์เนี่ยเป็นคนที่ช่างพูด และแม่จันก็เป็นคนที่จริงใจ พูดกับลูกค้าด้วยความเป็นมิตรทำให้ปลาอินทรีทอดของลุงเนี่ยขายดีเลยนะเย็นวันนั้นแม่ลูกกำมือที่ได้มาจากการขายปลาเดินมุ่งหน้าด้วยความตั้งใจอยากจะเอาไปให้ลุงดำแต่พอมาถึงที่ร้านก็ปรากฏว่าลุงดำกำลังโดนพวกนักเลงพังร้านอยู่สาเหตุก็เพราะว่าลุงดำเป็นหนี้พวกมันหลายแสนบาทพิทักษ์รีบเข้ามาช่วยรีบเอาเงินที่ได้จากการขายปลาในวันนี้ยื่นให้เจ้าหนี้ไปจนหมดแล้วก็ช่วยชีวิตลุงไว้ก่อนลุงเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนก่อนที่ลูกสาวของลุงจะเสียลูกสาวของลุงไม่สบายอย่างหนักลุงไม่มีเงินที่จะรักษาก็เลยจำเป็นต้องใช้เงินและไปขอยืมจากพวกนักเลงโดยไม่รู้เลยว่าพวกนักเลงเหล่านี้เนี่ยมันมีเล่ห์เหลี่ยมที่อยากจะยึดร้านของลุงและถ้าลุงไม่มีเงินคืนตามกำหนดมันก็จะมาพังมาไล่ลุงให้ไม่มีที่อยู่สองแม่ลูกได้ฟังเรื่องราวก็รู้สึกอึ้งนี่ลุงเป็นคนแบบไหนกันแน่ตัวเองเดือดร้อนอยู่แท้ๆยังช่วยเหลือคนอื่นอีกนอกจากลุงจะเดือดร้อนแล้วทำไมลุงยังมีน้ำใจช่วยเหลือเราสองคนแม่ลูกขนาดนี้ลุงบอกว่าลุงเคยมีลูกดังนั้นลุงจึงเข้าใจว่าความหิวมันเป็นอย่างไรคนเป็นพ่อเป็นแม่ทนเห็นลูกหิวไม่ได้หรอกลุงเห็นพิทักษ์ลุงก็นึกถึงลูกสาวของลุงถ้าลูกสาวของลุงไปยืนหิวอยู่แบบนั้นลุงก็คงจะทนไม่ได้เหมือนกันสองแม่ลูกได้ฟังเหตุผลของลุงแบบนั้นก็น้ำตาคลอบอกว่าลุงเป็นคนดีมากๆจะขอตอบแทนบุญคุณของลุงที่ลุงเคยช่วยเหลือไว้แม้ว่าลุงจะยังลำบากก็ตามสองคนเสนอความคิดว่าเดี๋ยวจะช่วยขายปลาให้เต็มที่เลยลุงบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะเพราะที่ผ่านมาลุงก็สู้อยู่คนเดียวถ้ามีสองแม่ลูกเนี่ยมาช่วยด้วยมันก็ช่วยเพิ่มแรงและเราก็เอามาแบ่งกันลุงบอกว่าลุงดีใจแล้วก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเหมือนกันนะที่คนที่ลำบากเหมือนกันมาเจอกันต่อจากนี้ไปเราจะสู้ไปด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันทั้งสามพูดไปน้ำตาก็ไหลไปหลังจากวันนั้นทุกคนก็ตั้งใจนำปลาอินทรีมาตากแดดและช่วยกันทอดขายลุงขายหน้าร้านนะส่วนแม่กับพิทักษ์ก็เดินออกไปขายที่ตลาดด้วยคุณภาพปลาที่ดีและฝีมือในการทอดที่อร่อยจนทำให้มีลูกค้าติดใจปลาอินทรีของลุงหลายรายมีชาวต่างชาติที่เคยกินปลาอินทรีของลุงแล้วก็ติดใจแล้วก็กลับมาหาและวันนี้โชคดีมากๆเลยนะชาวต่างชาติสั่งปลาอินทรีทอดเดือนละ300ชิ้นเพื่อส่งไปที่ต่างประเทศนอกจากนี้ก็ยังมีผู้คนอีกมากมายที่เคยได้กินปลาของลุงก็กลับมาซื้อซ้ำจนไม่นานนักลุงก็มีเงินทยอยใช้หนี้ตอนนี้สองแม่ลูกก็มีรายได้จากการขายปลาของลุงลุงพาพิทักษ์ไปเข้าโรงเรียนเพราะว่าที่ผ่านมาพิทักษ์ไม่ได้เรียนหนังสือลุงบอกว่าการเรียนเป็นเรื่องสำคัญและแม่ก็ดีใจที่พิทักษ์ได้กลับไปเรียนแต่พิทักษ์ก็ยังเป็นเด็กดีนะเขาจะมาช่วยลุงกับแม่เนี่ยขายปลาทุกเย็นอย่างไม่อายแม้ว่าวันนี้ชีวิตของพวกเขาจะยังไม่ได้สบายมากนักแต่ด้วยความดีและก็ความจริงใจทำให้พวกเขามีแรงสู้การมีน้ำใจให้กันและกันเป็นเรื่องที่มีค่าทำให้มีแรงก้าวต่อลุงบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่าความลำบากจะนำพามิตรแท้มาให้เจอกันแม่กับพิทักษ์บอกว่าชีวิตของเราสองคนดีขึ้นได้เพราะลุงเลยนะลุงดำก็บอกเช่นกันว่าหนี้ใกล้หมดแล้วก็เพราะว่ามีสองคนนี้แหละที่มาช่วยทุกเย็นพวกเขาจะมานั่งให้กำลังใจซึ่งกันและกันทอดปลากินกันนั่งกินข้าวด้วยกันพวกเขาสัญญาว่าพวกเขาจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันตลอดไป ถึงแม้ว่าคนเราจะเคยผ่านความลำบากมายากเย็นขนาดไหน แต่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันแม้ยากดีมีจน มันก็สามารถที่จะทำได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งวัดถึงฐานะ เห็นไหมว่าคนที่เขาลำบากยังช่วยคนที่ลำบากกว่าได้อยู่เสมอ ความดีจะทำให้โลกใบนี้สดใสมากยิ่งขึ้น อยู่ในสังคมเดียวกันช่วยเหลือกันเถอะครับ ละครเรื่องนี้จบแล้ว พวกเราขอแนะนำสิ่งดีๆกับคุณผู้ชมหน่อยนะครับ ใครที่สนใจปลาอินทรีแดดเดียวทอดพร้อมทาน ผลิตภัณฑ์ช่วยชาวบ้าน ทานอร่อย ก็สามารถสั่งกันได้นะครับ เป็นปลาที่ทอดสุกแล้ว ไปถึงก็พร้อมทานกันได้เลย อร่อยนะครับ อยากให้ลอง ใครสนใจเนี่ยเราจะปักร้านไว้ให้นะ และพวกเราก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ร่วมกันสนับสนุนคนสู้ชีวิตนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับ